บ้านหลังเดิมที่เคยสงบ กลับไม่เงียบอีกต่อไป เมื่อลังขนมแมวของมินิมิ้วหายไปอย่างลึกลับ และผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งคือโฮ่งแมนหมาโกลเด้นจอมซื่อที่บางทีก็ไม่ซื่อ มินิมิวจึงเริ่มแผนไล่ล่า สืบ ตบตา และหลอกล่อ โดยไม่รู้ว่าโฮ่งแมนเองก็กำลังเล่นเกมหลอกกลับอยู่เหมือนกัน เกมไล่จับแมวหมาจึงเริ่มขึ้น ทั้งกับดักขนมแมวปลอม ตุ๊กตาหมาโคลนนิ่ง เสียงปลอมจากลำโพง และแม้กระทั่งแอบปลอมเป็นตุ๊กตาแมวเซรามิก แต่พอถึงตอนจบกลับพบว่าคนที่เอาขนมไปคือเจ้าของที่เก็บไว้บนตู้เย็น เพราะเธอกินเยอะเกินไป เมื่อรู้ความจริงโฮ่งแมนกับมินิมิวไม่พูดกัน3 วินาที ก่อนจะจับมือกันไปแกล้งเจ้าของแทน สงกรานต์มาแล้ว บ้านหลังเล็กของโฮ่งแมนกับมินิมิวกำลังจะเจอคลื่นความเปียกขั้นสุด เมื่อเจ้าของซื้อปืนฉีดน้ำและเสื้อลายดอกมาแจกให้ทั้งสองตัว แต่ปัญหาคือมินิมิวไม่ชอบน้ำ แค่เจอไอ้น้ำจากกาน้ำร้อนก็โดดขึ้นตู้เย็นแล้ว แล้วนี่ดันต้องเล่นน้ำอีกโฮ่งแมนที่ร่าเริงเกินพิกัด เริ่มบ้าพลังฉีดน้ำไม่ยั้งแถมยังแอบใส่น้ำเย็นในถังเพื่อความสดชื่น มินิมิวจึงต้องล้างแค้นด้วยแป้งเย็นสูตรเผ็ดร้อน จนโฮ่งแมนร้อง แป้งหรือน้ำพริกวะเนี่ย มินิมิวแอบแปะป้ายฟรีน้ำมนต์ไว้หน้าโอ่งแล้วแอบฉีดน้ำใส่เพื่อนบ้าน โฮ่งแมนก็แกล้งกลับด้วยการเอาปืนฉีดน้ำไปซ่อนไว้ในห้องน้ำแล้วดักพ่นทุกคนที่เปิดประตู สถานการณ์บานปลายถึงขั้นต้องมีสัญญาสงบศึกกันครึ่งวัน เพื่อให้เจ้าของได้ซักผ้าบ้าง และสุดท้ายหลังจากเปียกกันทั้งวัน ทั้งบ้านกลายเป็นน้ำท่วมย่อมย่อมโฮ่งแมนกับมินิมิวนอนหมดแรงใต้พัดลมโดยมีป้ายเขียนว่า เล่นน้ำพอประมาณ พรุ่งนี้เจ้าของมีประชุม คำคมท้ายเรื่อง น้ำล้างใจไม่พอต้องล้างพลังหมาแมวด้วย น้ำเย็นแค่ไหน ก็ไม่เท่าความแค้นที่ยังไม่ได้ชำระ หลังจากเล่นน้ำกันจนเละเมื่อวานโฮ่งแมนกับมินิมิวตื่นมาพร้อมความเมื่อยล้าและใจที่ยังค้าง เพราะต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าโดนแกล้งหนักไปหน่อย สงกรานต์วันที่สองจึงกลายเป็นสนามรบฉบับพร้อมนวัตกรรมใหม่ ตุ่มแรงดันยิงน้ำ5ทิศทางที่ต่อกับสายยางอย่างอลังการ ส่วนมินิมิวไม่ยอมแพ้ สั่งซื้อโดรนพ่นน้ำสูตรแมวมาจากร้านออนไลน์ พร้อมรีวิวปลอม 5 ดาวว่าพ่นได้แม้ตอนหลับ มินิมิวลองยิงโดรนไปก่อน แต่โดรนดันบินลงไปพ่นน้ำใส่พระที่เดินบิณฑบาตแถมบินวนกลับมาเฉี่ยวเสาไฟ ส่วนโฮ่งแมนก็เปิดเครื่องแรงเกินไปพ่นน้ำกระเด็นเข้าบ้านข้างๆ ไปโดนหม้อแกงส้มแม่ข้างบ้านแตกกระจาย ยังไม่จบ มินิมิวซุ่มวางกับดักน้ำปลาใส่ถุง หวังจะให้โฮ่งแมนลื่น แต่กลายเป็นเจ้าของเดินมาเหยียบแทน ส่วนโฮ่งแมนเอาคืนด้วยการเทน้ำแข็งลงกางเกงตัวเอง เข้าใจผิดว่ามินิมิวจะตามมาฉีด ท้ายสุดโฮ่งแมนกับมินิมิวโดนเจ้าของจับได้ทั้งคู่ โดนฟาดด้วยไม้เรียวปิ้งขนมปัง แล้วสั่งอาบน้ำ ถูสบู่จนสะอาดเอี่ยม พร้อมคำสั่ง สงกรานต์พอแค่นี้ น้ำใจไม่ต้องเย็นเหมือนน้ำแข็ง แค่จริงใจก็ชื่นใจได้ทั้งเมืองในวันที่ร้อนจัดจนต้นไม้ยังยกใบหนีแดดโฮงแมนกับมินิมิวชวนกันไปเที่ยวหมู่บ้าน ทุ่งหวาน หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าผู้คนใจดีเหมือนชื่อแต่วันนี้ไม่หวานเหมือนชื่อเลย เพราะท่อประปาหลักดันแตกน้ำหายวับเหมือนเงินเดือนปลายเดือนโฮงแมนที่ตั้งใจจะไปซดน้ำเย็นใส่น้ำแข็ง10ก้อน ต้องมานั่งหอบแดดแทน ส่วนน้องมินิมิวตาคมไวเห็นคุณยายคนหนึ่งลากถังเปล่าเดินผ่านเลยแอบตาม แต่แอบแบบแมวแมวนะ ไม่ใช่แบบน่าสงสัย และก็พบว่าคุณยายไม่มีน้ำจะหุงข้าวให้หลานกินจาก10ชิ้นชิ้น กลายเป็นภารกิจช่วยชาวบ้านแบบไม่ตั้งใจโฮงแมนที่ปกติแค่ขุดดินฝังกระดูก ก็ดันใช้ skin หมาดั้งเดิม ขุดเพื่อจะเจอน้ำบาดาล ส่วนมินิมิวไม่ยอมแพ้ ใช้ของเหลือจากโรงเรียนร้างสร้าง เครื่องควบแน่นไอน้ำแบบ DIY ที่พอทำเสร็จก็ยืนขำผลงานตัวเองเพราะมันหน้าตาเหมือนกาน้ำชาผสมจานดาวเทียมเด็กๆ ในหมู่บ้านที่เห็นทั้งคู่พยายามก็เริ่มมาช่วย บ้างถือขัน บ้างถือถัง บ้างแค่ถือใจมาด้วย ทั้งหมดจึงช่วยกันจัดค่ายน้ำใจเย็น แจกน้ำที่รวบรวมได้ให้ชาวบ้าน และมีมุมเล่นน้ำเย็นน้ำเย็น คลายร้อนแบบพองามแม้จะไม่ได้พักผ่อนตาม plan แต่ทั้งโฮงแมนกับมินิมิวกลับรู้สึกเต็มอิ่มไม่ใช่เพราะน้ำเย็น แต่เพราะหัวใจที่อิ่มน้ำใจนั่นเอง ข้อคิดท้ายเรื่องน้ำใจไม่เคยขาดแคลน ถ้าเรายังแบ่งปันให้กันได้ แม้ในวันที่ไม่มีน้ำดื่ม น้ำใจที่ให้ไปจะกลับมาหาเราในวันที่เราต้องการ ในตอนนี้โฮงแมนและมินิมิวต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองใหม่หลังจากที่เจ้าของของพวกเขาต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด พวกเขาไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลาย รวมถึงสัตว์เลี้ยงแปลกๆที่ต่างจากที่พวกเขาคุ้นเคยในบ้านเดิม เมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงเมืองใหม่ มินิมิวที่เป็นแมวขาวดำตัวฉลาด ก็ได้พบกับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ข้างถนน เป็นสุนัขพันธุ์ผสมที่ดูเศร้าและหิวโหย มินิมิวไม่รีรอที่จะเข้าไปช่วยเหลือ โดยไปหาน้ำและอาหารมาให้มันทันที โฮงแมนที่เห็นมินิมิวทำเช่นนั้น ก็เริ่มสงสัยว่าเพราะอะไรทำไมมินิมิวถึงใส่ใจช่วยเหลือสุนัขตัวนั้น มินิมิวอธิบายว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่แค่เพื่อให้ตัวเราเองรู้สึกดี แต่มันคือการทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิมทุกๆวัน หลังจากนั้นโฮงแมนก็เริ่มช่วยไปด้วยกันทำให้พวกเขาได้เพื่อนใหม่ในเมืองใหม่ การช่วยเหลือครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้สุนัขพันธุ์ผสมรอดชีวิตจากการถูกทิ้ง แต่ยังทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการช่วยเหลือและการให้ ไม่ว่าจะเป็นในโลกของมนุษย์หรือสัตว์ก็ตาม ข้อคิดท้ายเรื่อง น้ำใจที่ให้ไปไม่เคยสูญเปล่า มันจะย้อนกลับมาในวันที่เราต้องการมากที่สุด ฟังจบแล้วไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถือว่าใจร้ายมาก